I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วให้กดเข้าไปที่ APK นะ กดอันที่2นะครับ เพื่อแตกไฟล์นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ มันจะมีรูป อยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่รูป GTA SAN นะครับ แล้วก็กด install นะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ รอนะครับ เมื่อติดตั้ง GTA SAN เสร็จนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Data นะ แล้วก็กดเอาอันที่2นะครับ เพื่อแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ มันจะมีไฟล์หนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ที่มันโผล่ออกมานะครับ ให้เรา กดแช่เข้าไปนะครับ แล้วกดรูปกรรไกรนะ กดจุด2จุด เลื่อนหา Android นะครับ กดเข้าไปที่ Data แล้วก็กดวางเลยนะครับ